ปัจจุบันโลกโซเชียลนะครับ Facebook มีอะไรให้เราดูมากมายอย่างละครคุณธรรม หรือคลิปต่างๆนะครับ บางทีเราดูไม่ทันจบนะครับ แล้วไปทำอย่างอื่น แล้วก็หาไม่เจอนะครับ มันเป็นความแบบโอ้ยกังวลใจวุ่นวายอยากดูต่อนะครับ แม่แม่แม่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ปัญหานี้จะหายไปเลย คลิปที่ดูแล้วดูไม่จบแล้วก็หายไปหรืออยากดูซ้ำนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำนะครับ วิธีไปดูประวัติการดูคลิปนะ ซึ่งเราก็จะดูคลิปเดิมได้เลย วิธีการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับผม เพื่อนๆเห็นรูปคนข้างบนไหมล่ะครับ นั่นแหละครับ คลิกเลยนะครับที่รูปคนนั่นแหละครับ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เราก็คลิกไปที่ประวัตินะครับ เพราะเราอยากจะดูประวัติการดูของเรานะครับ คลิกไปที่ประวัติเลยแล้วครับผม แล้วมันก็จะโชว์นะครับว่าเราเคยดูคลิปอะไรบ้าง นี่แหละครับ คลิปที่ผมดูนะครับผม ซึ่งเราอยากจะดูคลิปไหนต่อนะครับ คลิกได้เลยแล้วครับผม นี่เลือกดูนะครับเราคลิกดูต่อได้นะครับ ดังนั้นปัญหาที่ดูคลิปไม่ทันจบแล้วก็หายไปไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่ใช้วิธีนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะดูคลิปนั้นต่อได้สบายอารมณ์ ทวนกันอีกครั้งนะครับ ไปที่รูปคนเลยนะครับ คลิกไปเนี่ยแล้วก็จะขึ้นเมนูเนี่ยครับ แล้วคลิกที่ประวัตินะครับ ก็จะเจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ เผื่อคนมีปัญหาเหมือนเรานะครับ อยากดูคลิปที่เราเคยดูนะครับ แต่หาไม่เจอใช้วิธีนี้ได้เลย ทิ้งท้ายอีกนิดนะ ถ้าเพื่อนๆอยากบันทึกวิดีโอนี้ไว้ดูนานๆเนี่ยกดที่บันทึกไว้เลยนะครับ และเราก็ค่อยมาดูได้นะครับ ไม่ต้องหานะครับผม แจ่มเลยละอืม